มันพวกเขาบอกอืม
มาอีกแล้วมามาแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยวแกจะ
มาพอกับออมอ่ะ
อ้อมกระดูกอ่อน
ออมหมู
แต่หอยก็ยังไม่ทันเบิดหรอก
อืมหมอแคนบอกหมอแคนไปไปไปเวทีใหม่ก่อน พี่น้องเอ้ยว่ายังว่ายังมัวดำสีดำหมอแคนนี่ก็ซอยตลอด
โอ้ยหิวข้าวแห้ง
โอ้ยกินเขากัน
กินหอยนะ
ให้เพิ่นไปเวทีใหม่ก่อน
กินเบิดสองอย่าง
อืม
กินก่อน
บ่ไหว ออมกับพอดี แบบว่ามันเข้มอืม
ที่สด
อืม พอดีสด หน่อยบักอื้อ
มันบ่
บักอื้อก็ยังว่าบักอื้ออยู่มาถามว่ามันบักอื้อหยอดมัน
เอามันบ่ โอ้
หยอดบักอื้อ อื้อก็ยังว่าบักอื้อ
เป็นหน่วยหนึ่งแหละ
มะอื้อมะอื้อ
มึงเรื่องเหรอ
อืม
อืม
อืม แบบแล้ว
ผักทองนะครับ
ใส่ผักหลาย
โอ้เหม็นแต่ผายยังว่าหยอดบักอื้อนี่ใช่ออมแซ่บ
สดสด
แซ่บกว่าหมูเลย
ๆเดี๋ยวมื้อหน่อยลูกพริกเนาะรวมแล้วออกมา
หยอดบักอื้อนี่
สดสดจากเรือ
หยอดบักอื้อนี่แซ่บกว่าหมูเลย เห็นว่า เห็นว่าหน้าตาดีก็กินข้าวเหนียวเป็นคือกันแหละ เพิ่นหยำมกให้กินแต่ยังน้อยพุ่น
มุกก็แล้วบาทเนาะ
อืม
กินกระดูกอ่อน
นะ อืม ข้าวแกง
ออมก็ยังบ่ลืมหอย
อืม
ออมหอยออมหอย
อืม
ออมสินห้อย
ผัก ผักใส่หลาย
อืม ออมนี่คือว่า เป็นตะกินน้ำผักนี่แหละออม
อืม
บ้านบ่ได้
หืม
แซ่บบ่น่ะหอยเอาหอย
ห้อยบ่แซ่บแล้วหันมีหน่อยเออแซ่บแล้ว
อืม บ่หนึ่งหอยแมงภู
มันหวาน
มันสด นี่ลองอื้อแซ่บ
มันอยู่บ่หรอกมัน
เดือน
เอานี่นะหมอแขก ยองว่าอื้อยังมาถามหามันอยู่ เมื่อยกินข้าวยังเมื่อย หนอ
อืม
อาสินุ่งเท้าเขาเขา เปลือกหอยไล่ยุง แซ่บ อืม
หยัง
โทรศัพท์
ดอก แม่นบ่
เดี๋ยวฝ่าว่าว เบิ่งมันก็ฟังก่อน อืม โทรศัพท์มันไปเคาะกับจอก แตกแล้วมั้ง เลยบ่ได้เนาะ
อันนี้กินข้าว กินข้าวนำเถียงกันนำ ธรรมชาติสุดๆ
อืม ปกติ เหงือกกระบวม เป็นยังไง ขึ้นหอดความหลังบ่
อืม
แต่ข้าวไปซื้อเอง
โอ้อ้าวแล้วเคยไปถือบ่
ไปซื้อจนเมียหน่อยเรา
โอ้
อื้อ มันสิบอกไปโลๆเละๆได้
มันต้องมาจากความจริงเหรอ
อืม โอ้ย อืมแซ่บเนาะ กินข้าวร้ายอีกแล้ว เดี๋ยวก็มีคนถามอีกแล้ว
ว่า
ว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย หืม กินข้าวมือละสองตีบอ้วนให้อยู่ไปสิ
อืม
จักสิกินตัวใดหวาน แต่แนวแซ่บๆ
ตัวนั้นก็แซ่บตัวนี้ก็แซ่บบ่
ให้ว่ากินหอยเบิดหมอยมันเนาะ นี่ตัว
นี่
พูดเลย กินเบิดนี่บ่
อืม
แซ่บเลย
แซ่บจนว่ากลุ่มหน้ากลุ่มตาอย่างเดียว
บ่แน่มันกล่องวะ
อืม
หนึ่งสองสาม
พอแล้ว
เอ๋
แซ่บหรือหิว
แซ่บ
มันก็รวมอยู่ในกันนั่นแหละ
อืม อืมแบบมันลุงจามา
อืม
อืม ธรรมดาเนาะ
อืม แล้วสิบ่ใส่น้ำนะ เอาอย่างใส่หม้อ
แม่น
เอาเทหอยลงแล้วก็ปิดฝา
ให้น้ำห้อยออกเอง แล้วคอยจิกเอา
อืมเขย่ากึบกึบกึบ น้ำมันมันมันร้อนมันอบอ่ะ
โน่
มันก็สุก
อืม สุกของมันเองแล้วก็กินแบบนี้เนื้อมันนี่ออกมาประมาณการกิน
ลูกได้กับ เมื่อวานนะครับ
หยาบ อืม
คนที่ว่างะ
อืม หน่ออื้ออีกก่อน
อืม
เพราะว่าเว้ยหน่อบักอื้อแม่นโลด คันว่ามีโยกโลด โอ้ หึ
ระวัง
พ่อบ่
อืม
พ่อเอาอ้อมก็แซ่บมันก็แซ่บ
มันก็แซ่บ
แล้วบอกกันมานา
ครับ
มาคุยมา